เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการออฟผมวันนี้จะเป็นเกม Mini Robot Wars สำหรับในใน stage สองกับในตอนสามนะครับไปทะเลทรายครับผมเอาละได้เจอศัตรูตัวใหม่นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Jumper นะครับ Jumper มีความสามารถในการกระโดดนะครับแต่มันไม่มันไม่สู้หรอกครับตัวนี้ไม่สู้หรอกอ่าอันนี้คือคลิกอันนี้ก็คืออ่าอะไรวะเขาเรียกว่ามีหุ่นยนต์นะครับผมเกี่ยวกับเออประวัติหุ่นยนต์ด้วยนะนี่เลยพอถึงพูดถึงความสามารถมันด้วยมีหุ่นยนต์ทั้งหมดสี่สิบตัวอันนี้มีทั้งหมดสามสิบสองตัวเขาว่าเยอะอยู่นะมาดูหลักก่อนทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ยอันมันมีแค่ตรงนี้กับอันตรงนี้เปลี่ยนแล้วก็ได้นะมาต้องเอามาไอ้ตัวนี้ด้วยมันมันกระโดดได้ด้วยวางก่อนเลยครับผมวางได้แล้วเหลือแค่ว่าต้องวางไอ้ตัวพวกทหารบินน่ะข้างบนนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันต้องใช้เวลานานหน่อยไม่รู้คำนวณถูกเปล่าวะผมดักไว้ก่อนเลยนี่ไงคำนวณผิดหน่อยวางก่อนตั้งเรียบร้อยไปน้ำแข็งน้ำแข็งมาด้วยนะนี่ไงมันมาแล้วเออนี่ไงหยุดการต่อการโจมตีของไอ้ตัวนั้นเลยมามันมีทั้งหมดสามเวฟนะออกยากมากเลยอ่ะ โอ้นี่ก็ออกเงินยากแล้วล่ะ เงินนี่น่าจะยากด้วย ถ้าไปด่านท้ายๆเงินเงินน่าจะน้อยด้วยนะ มาเร็ว มาเว็บสองมาแล้ว โอ้ มันมาสองตัว ไฟมาเลย เรียบร้อย achievement มา ที่จริง achievement มันมีเยอะนะ เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เท่าไหร่ มา ประสานกันสองอัน นี่อะตายไป อ้าว แค่เนี้ย โอเค ได้สดได้ทหารใหม่มา ตัวนี้มีชื่ออะไรเอ่ย ตัวนี้มีชื่อว่า Warrior Bot นะครับ Warrior Bot มีความสามารถในการโจมตีสายแบบว่าแนวใกล้ๆใกล้ๆนะ นี่ครับ